ขาก็ไปใจก็เวิร์กติดที่วางขาชค่ะปกติคุณชอบออกกำลังกายไหมคะถ้าใช่เราคือเพื่อนกันค่ะน้ำมนลเป็นหนึ่งคนที่มีแอคทิวิตี้หนักๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือกิจกรรมแอดเวนเจอร์ที่ผาดโผนปีนผาจริงปีนผาจำลองทำมาหมดแล้วคะ่ะอีกอย่างหนึ่งที่น้ำมนลชอบนะคะคือการเล่นเวทเทรนนิ่งค่ะ เป็นกิจกรรมที่ท้าทายพลังผู้หญิงอย่างเราแบบสุดๆเลยค่ะแต่ทุกกิจกรรมที่น้ำมนต์ทำต้องออกกำลังกาย <Wow. S 1> กล้ามเนื้อทุกสัดส่วนและน้ำมนต์มั่นใจเลยว่ากล้ามเนื้อของน้ำมนต์แข็งแรงและเข้มแข็งมากๆแต่คนที่แข็งแรงและเข้มแข็งแบบน้ำมนต์ก็มีจุดอ่อนที่ไม่ได้แข็งแรงเหมือนกล้ามสุขภาพทั้งภายนอกและภายในที่ทุกคนดูว่าแข็งแรงแต่มีสิ่งหนึ่งค่ะ ที่น้ำมนรู้สึกอายแล้วก็สงสัยมาสักพักแล้วนั่นก็คืออาการปัสสาวะเล็ดค่ะเป็นปัญหาที่ไม่มีใครคิดค่ะว่าจะเกิดขึ้นกับคนแข็งแรงอย่างมนแต่มันเกิดขึ้นแล้วค่ะเขินมากค่ะไม่รู้จะไปพึ่งใครดีหรือปรึกษาใครได้บ้างคะทุกปัญหาสตรีมีคำตอบถามวาจี้สิคะ